วันนี้ผม ได้มีโอกาสมาเล่นเกม Hero of newerth หลังจากที่ห่างหายไปนาน แล้วฮีโร่ที่ผมเล่นก็เนี่ยฮีโร่อะไรวะ Ellonia อีนาย ทำไมตัวนายแดงอย่างนั้นนะ แดงเถือกเลยอะเราต้องเข้าไป ดูในป่าก่อน มีไหม ไม่มีนึกว่าจะเจอ อ้าว Forsaken Archer ยิงผมอะ ออกบล็อกจิ๋วมาอ๋อบล็อก เอ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง5 บาทก็ยังดี เอ้ยโดน เอานี่ไปกินสงสัยต้องเลงที่ Forsaken Archer Forsaken Archer ทำไมไม่เลง Forsaken Archer เลงคนละตัวหมดเลย เอ้ยเปิดบัตร Soul Reaper จะตายไหมเอ้ย เอาไปกินเอ้าไม่ เอาไปกิน อะไรเอาไปกินทั้งเรื่องอะทั้งวันอะวันเนี้ย เกือบตาย ผมต้องกลับไปกันบนอีกแล้วอะไม่ไปได้ไหมอะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งไปรอด้วย อย่าพึ่งไป บอกว่าอย่าพึ่งไปเป็นไงล่ะตายเลยเห็นไหม มันต้องมีเสก เป็ดแหละ เสกแกะออกเสกแกะ อันติเมต โอ้ย เดียวจะตายแล้วนั่นไง เอาไปกินโอ้โหตาย องค์หญิงหิมะนะเนี่ยโอ้เซ็กซี่ไหมล่ะเฮ้ยนะสตาร์ทไปแล้ว ทุบหน้าสั่น 2,900 แล้วเนี่ย Portal Key เขาจะซื้อ Portal Key Portal Key mission complete ไปฆ่ามันกัน ไปฆ่า Soul Reaper กัน โอ้ยมาช่วยฆ่ามันทีดิ ไม่ช่วยฆ่าอ่ะ เนี่ยมาช่วยก็จบแล้วอะ เอามานาไปกินรอด้วย แหมทีอย่างนี้เราบวกกันเชียว เอาไม่เอาเรา น่ะเอาดิโอ้โหแม่งโหดสัตว์วันนี้จะได้เสกแกะไหมเนี่ย มันตุยผมตลอดเลยอะทางขวา ทางขวาต้องมีเรื่องแน่ๆ ไม่อะ เออ ตอนนี้เราเหลือ แซนแมนผู้เดียวดายนะครับ ไม่มีตังปักบอร์ดแล้ว ต้องเก็บตังค์ซื้อเสกแกะก่อน วันนี้จะได้ไหมเนี่ย20 นาทีแล้วเนี่ย ได้เสกแกะสักทีโอ้กว่าจะได้เสกแกะ เอาดิ เอาไม่เอาเหรอ โอ้ไม่เอากันละ
I assure you victory.
โอ้ตายเลยกูแม่ง
Do as you say. You must wait until
เนี่ยมันมีอะไรตรงไหนเล่า ไปฟาร์มคีปขวาดีกว่าครับ ผมไม่อยู่ตรงนี้แล้ว น่ากลัว มาฟาร์มคีปขวาไม่มี warp ด้วย มาเต็มเลย warp กลับบ้านแม่งเลย มาแล้ว กลับไปกันก่อน กลับไปกันยังไง โอ้ย ไป ยังไม่ตาย แอะ ไม่เหลืออะไรเลยอ้าวเหลือคนละตัวครับเหลือแซนกับฟอร์เคนอาเชอร์อีกทีมนึงมันจะโหดกับผมไปไหนเนี่ย เอาไปกิน นี่ความแค้นที่สั่งสมมานาน โอ้โห โอ้โห มันจะยิงแรงไปน้อย ยังตายไม่ได้พระเจ้าไม่เข้าข้างผมบ้างอ่ะแพ้เลย